ขีดไปที่12เซนนะครับเพราะไม้ฝาเรายาว15เซนนะครับเดี๋ยวคอยดูครับถ้ามัน15เซนมันก็จะอมกันอยู่ที่ เห็นไหมครับถ้า15เซนมันอยู่นี่มันก็จะอมกันที่3เซนตรงนี้ครับไม้ฝาเราก็จะมาอยู่ที่ปลายตลับเมตรครับ ตัวช่วยของผมนะครับ ดึงแผ่นขึ้นมาครับ ดึงแผ่นมาที่ตำแหน่ง ที่เราขีดไว้นะครับให้ด้านบนครับเสมอเส้นที่เรา วัดไว้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ยิงไม้ฝา ข้างบ้านคนเดียวครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้สายช่างครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำและบอกวิธีการยิงไม้ฝา ข้างบ้านครับว่ายิงยังไงครับยิงตัวคนเดียวนี่มีวิธียิงยังไงบ้างครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่า วิธีนี้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับและช่างคนอื่นอาจจะมีวิธีของเขาแตกต่างกันไปนะครับ วิธีของผมนะครับก็ผมจะมีเจ้าตัวผมมีตัวช่วยครับคือเจ้าตัวนี้ครับ คือแคมจับเหล็กแคมจับไม้ครับนี่ครับเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ทำงานได้ดีครับ ผมซื้อจากพวก Shopee Lazada มาครับ2ตัวผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าประมาณได้นะครับประมาณ200ต้นๆครับซื้อมา2ตัวครับ2ตัวนะครับ200ต้นๆก็เฉลี่ยตัวละ100กว่าบาทครับ นี่ครับวิธีการทำงานนะครับวิธีการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นนี่ครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องนะครับ นี่ครับมันดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ครับวิธีการทำงานของมันก็จะมีไม่มากมีไม่เยอะครับง่ายๆเลยครับ ผมจะบอกก่อนครับเจ้าตัวสีส้มๆนะครับตอนแรกมันจะมีตัวต่อเดือยออกมายาวกว่านี้ครับพอดีผมทำมันหลุดหายไปครับ วิธีการทำงานของมันนะครับแล้วก็นี่ครับมันจะมีที่บีบครับพอเราบีบครับเดี๋ยวเจ้าตัวนี้ครับมันจะดึงเจ้าตัวนี้เข้าไปครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเราบีบมันก็จะดึงอีกตัวหนึ่งเข้าไปครับพอเราบีบแน่นนะครับชิ้นงานมันก็จะแน่นครับ ตอนเราจะคลายออกครับเราก็จะกดเจ้าตัวสีส้มๆตัวนี้ครับนี่ครับจะคลายออกผมจะกดนะครับมันก็จะคลายออกครับเห็นไหมครับเดี๋ยวดูผมจะลองบีบนี่ให้ดูนะครับ โอ้ มันอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมถ่ายเอง ทำเอง นี่ครับมันเริ่มแน่นแล้วครับพอมันเริ่มแน่นมันก็โอเคครับมันก็จะอยู่ครับแล้วพอตอนเราจะคลายครับเราก็จะกดไอ้สีส้มๆตรงนี้ครับ นะครับมันก็จะคลายครับนี่ครับ หลักการทำงานของมันนะครับตัวนี้ครับตัวช่วยของผมครับการติดไม้ฝาข้างบ้านด้วยตัวคนเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เรามาดูวิธีการติดไม้ฝาข้างบ้านด้วยตัวคนเดียวเลยครับ วิธีแรกนะครับผมก็จะวัดนี่ก่อนครับทุกคนนะครับจะต้องรู้นะครับว่าไม้ฝาที่เราซื้อมาครับยาวเท่าไหร่นะครับ ไม้ฝาที่ผมซื้อมาครับเป็น หน้า6นิ้วครับยาว3เมตรครับผมแนะนำครับถ้าเพื่อนๆจะติดไม้ฝาข้างบ้านครับ ผมแนะนำให้ซื้อ3เมตรดีกว่าครับยาว3เมตรครับมันจะไม่หนักครับแล้วก็สามารถทำงานได้ง่ายครับ นี่ครับเป็นหน้า6ยาว3เมตรครับ ก็มีความยาวอยู่ที่15เซนนะครับ มีความยาวอยู่ที่15เซนนะครับผมก็ จะให้เจ้าไม้ฝานะครับมันอมกันครับเห็นไหมครับเห็น ให้ดูข้างเห็นไหมครับผมจะให้ไม้ฝาของผมครับอมกัน3เซนนะครับทับกัน3เซน3เซนคือตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นที่มันทับกันครับทับกัน3เซนนะครับ ผมก็จะขีด เส้นครับจากด้านบนในตัวนี้เลยครับ ขีดไปที่12เซนครับ อ๋อนี่ครับ ขีดไปที่12เซนนะครับเพราะไม้ฝาเรายาว15เซนนะครับเดี๋ยวคอยดูครับถ้ามัน15เซนมันก็จะอมกันอยู่ที่ เห็นไหมครับถ้า15เซนมันอยู่นี่มันก็จะอมกันที่3เซนตรงนี้ครับไม้ฝาเราก็จะมาอยู่ที่ปลายตลับเมตรครับ ผมก็จะวัดจากนี้ไปครับ ไปทุก12เซนครับ วัดไปจากทุก12เซนครับผมก็จะขีดครับ นี่ครับ เราทำงานคนเดียวนะครับเราไม่มีคนช่วยจับ ระดับน้ำนะครับแล้วก็ใช้ปักเตาตีนะครับผมก็จะใช้ทำการขีดแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะมาขีดที่ปลาย สุดปลายของไม้ฝาอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับ ฝั่งนี้ครับมันก็จะสุดของไม้ฝาอีกแผ่น3 เมตรของเรานะครับก็เดี๋ยวดูครับนี่ครับ จากปลายนู้นมาปลายนี้นะครับ ผมก็จะมาขีดอีก12เซนเหมือนกันครับขีดเหมือนอันนู้นนะครับ นะครับเห็นนะครับขีดเหมือนฝั่งนู้นนะครับ แล้วผมก็จะทำการ ใช้นี่ครับใช้เจ้าตัวช่วยของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตั้งกล้องแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต้องตั้งกล้องนะครับว่า ผมทำยังไงนะครับเพราะว่าถ้าผมถือกล้องมือหนึ่งทำมือหนึ่ง มันทำไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องครับกล้องอาจจะขยับบ้างครับเพราะว่ามันอยู่บนหลังคาครับพอผมเดินหรือขยับตัวนะครับกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ มาครับนี่วิธีของผมนะครับผมก็จะทำการ ใช้ ตัวช่วยของผมนะครับ ดึงแผ่นขึ้นมาครับ ดึงแผ่นมาที่ตำแหน่ง ที่เราขีดไว้นะครับให้ด้านบนครับเสมอเส้นที่เรา วัดไว้นะครับ เราก็ใช้เจ้าตัวแคมนะครับแคมจับเหล็กของเราครับ จับบีบให้แน่นครับ นี่ครับแค่นี้ครับบีบให้แน่นครับ แล้วเราก็มายิง เจ้าฝั่งนี้ครับ อันนี้ครับทุกคนนะครับ เราก็จะมายิงเจ้าฝั่งนี้ก่อนครับ นะครับเราก็ดึงขึ้นมา ดึงมาให้เสมอเส้นนะครับ ให้ด้านบนเสมอเส้นที่เราขีดไว้แล้วเราก็ยิงเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ยิงเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ ผมจะ หยิบกล้องมา อันครับตอนนี้ผมยิงเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับดูครับ ด้านบนนะครับผมยังไม่ได้ยิงเลยครับ เจ้าตัวช่วยของผมครับเจ้าแคมก็จับไว้นะครับ แล้วก็จะมา เช็คอีกทีครับว่าที่เราจับจึงได้เส้นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ มันหล่นมานิดหนึ่งครับหล่นมานิดหนึ่งแล้วก็ขยับขึ้นแน่นนะครับขยับไม่ได้ครับแต่ผมขอวางกล้องแป๊บก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้ผมขยับครับเมื่อกี้ผมถือกล้องอยู่ครับผม ไม่สามารถ ทำงานได้ครับผมเลยวางกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขยับมาแล้วครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังจับแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยที่ เจ้าตัวอื่นยังไม่ได้ยิงสกรูนะครับเห็นไหมครับ และพอตามนี้ครับ เราก็จะไล่ยิงสกรูมาเลยครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องอีกรอบครับ อันนี้ผมก็จะไล่ยิงสกรูไปเลยนะครับทุกคน โอเคครับเห็นไหมครับ วิธีการทำงานของผมครับเราก็สามารถยิงไม้ฝาข้างบ้านด้วยตัวคนเดียวได้เลยครับ โดยมีเจ้าตัวช่วยตัวนี้ของผมนะครับ เทคนิคนี้นะครับก็เป็นเทคนิค ส่วนตัวของผมนะครับก็มาแบ่งปัน ความรู้ดีๆให้ทุกคนได้รับชมนะครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ครับแล้วก็จะยิงครับ เห็นไหมครับทุกคนครับ ก็จะยิงง่ายครับสามารถทำงานคนเดียวได้ครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีอีกรอบครับ ครับนี่ครับตอนนี้ผมได้ยิง ไม้ฝาเสร็จแล้วครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เวลาฝนสาดครับฝนสาดมาแรงๆครับก็จะนะครับ ติดเจ้าไม้ฝาครับพอติดไม้ฝาเราก็จะค่อยๆไหลค่อยไหลมาครับแล้วก็มาไหลจนมาถึงพื้นครับ นี่ครับที่เป็นครอบกันน้ำหน้าบ้านแล้วครับก็จะมาไหลมาที่หลังคาครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับ น้ำครับ ไม่รั่วไปด้านล่าง 100% แน่นอนครับแบบนี้ครับมั่นใจเลยครับ 100% ครับ โอเคครับ